พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยคือเก่าค่ะพี่น้องคะได้มื้อนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งวิธีการทำยังไงถึงจะให้ข้าวโพดข้าวเหนียวของเฮาฝักใหญ่และก็ได้รับผลผลิตที่ดีนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวของเฮาอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้รายได้ของเฮามีกินมีใช้นะคะต้มข้าวโพดขายค่ะพี่น้องรายได้ดีเด้แต่ละเช้าเฮาก็นำเงินเข้าสู่ครอบครัวของเฮาแล้วก็ผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว เบิ่งช่องของจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนะคะ ในคลิปนี้เฮามาเบิ่งวิธีการทำยังไงให้ฝักใหญ่ค่ะพี่น้องคะได้รับผลผลิตที่ดี ปกติแล้วเราจะมีสองฝักเนาะค่ะ ตัวนี้ฝักข้างบน ตัวนี้ฝักข้างล่าง ให้เฮาเอาออกฝักหนึ่งเลยค่ะพี่น้องคะ เอาออกหนึ่งฝักนะคะ วิธีการเอาออกพี่น้องระวังนะคะ ให้จับแน่นๆ จับต้นกับใบแน่นๆ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยค่ะพี่น้องคะ ระวังต้นหักนะคะ นี่ดึงออกมาเลยค่ะพี่น้อง ดึงออกมาเพื่อที่จะให้ฝักข้าวโพดของเฮาใหญ่ค่ะ ในบางคลิปทางเฮาก็เสนอ เสนอในการจงไว้สองฝักด้วยกัน แต่ว่าในคลิปนี้เฮาเอาไว้ฝักเดียวค่ะพี่น้องคะ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ การที่เฮาเอาแอข้าวโพดออกแบบนี้เฮาก็ได้ได้ไปกินนำค่ะพี่น้องคะ เอาแอหน่อยมันไปไปผัด ไปเฮ็ดราดหน้าไปผัดซีอิ๊วก็ได้ และที่สำคัญตรงนี้ก็ได้รับผลผลิตที่ยอดใหญ่ฝักเฮาก็เต็มพร้อม คือถ้าเกิดว่าเฮาเอาไว้สองฝักนี้มันจะแย่งธาตุสารอาหารกันนะคะ ถ้าเกิดมันมีสองฝักเนี่ย มันจะทำให้แย่งธาตุสารอาหารกันนะคะ ให้เอาออกทุกต้นเลยค่ะพี่น้องคะ เพื่อที่ฝักจะใหญ่ ถ้าเกิดข้าวโพดฝักใหญ่เฮาก็ได้ราคา เม็ดมันก็จะเต็ม แล้วก็เม็ดใหญ่พร้อม ถ้ามีสองฝักนี่มันจะแย่งกันคือเม็ดก็น้อย ฝักก็บ่ใหญ่นะคะ ปกติแล้วเฮาจะขายอยู่ที่สองฝักยี่สิบบาท สามฝักยี่สิบบาท ถ้าเกิดฝักน้อยนี่จะเป็นห้าฝักยี่สิบ หกฝักยี่สิบพุ่นเด้พี่น้องคะสำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ย ในช่วงนี้เหมาะพอดีกับการใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายเฮาก็ใส่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ปุ๋ยที่เฮาใส่นี่เป็นสูตร สิบแปด สิบสอง หก ค่ะพี่น้องคะ สิบแปด สิบสอง หก ก็คือ มันจะทำให้ข้าวโพดเฮาเขียวดน แล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นปุ๋ยหมักไปในตัว ถึงแม้ว่าจะบ่แม่นปุ๋ยหมัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีความดีคือเป็นทั้งปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยงามอยู่ในสูตรนี้นะคะ ทางเฮาก็ใส่แต่ตัวนี้ค่ะพี่น้องคะ รสชาติของข้าวโพดเฮาก็ก็มีรสชาติดีนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้จิ๋วแจ๋วปิดโรงเรียนนะคะ ก็เลยได้ถือโอกาสมาเยี่ยมชมข้าวโพด แปลงของข้าวโพดข้าวเหนียวของเพิ่นนะคะ ที่เฮาเก็บอยู่นี่คือเอาไปไว้ถ้าถ้ากินนำค่ะพี่น้อง ฝักน้อยๆเล็กๆของเพิ่นนะคะ ต้องเก็บออกแบบนี้นะพี่น้อง บางคนเพิ่นจะบ่ฮู้ในเคล็ดลับการที่เฮาเอาออกแบบนี้ เอาออกเพื่ออะไรเพิ่นว่า ดูในช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนะคะ พี่น้องจะได้ฮู้ว่าการทำเกษตรแต่ละอย่าง เฮาจะเสนอแต่ละอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นพวกแตงกวาถั่วฝักยาวมะเขือแบบนี้ มีหมดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาได้คลุกคลีอยู่กับหัวกับสวนของเฮานะ แล้วก็ทำสำเร็จก็ได้มาเผยแพร่ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันบ่เคยกักความรู้นะคะ พี่น้องคะจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ส่วนวันไหนที่ได้เก็บผลผลิตของข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่อายุหกสิบสองวันได้รับผลผลิตค่ะพี่น้องต้มไปขายในหมู่บ้านเฮาขายแบบม่วนเลยโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่นักเรียนเพิ่นปิดเทอมที่ปิดโรงเรียนนะคะ นักเรียนเพิ่นปิดโรงเรียน เพิ่นก็จะไปขายเฮาก็ต้มไปขายวันเสาร์อาทิตย์ ที่นี่เด็กน้อยอยู่บ้าน ผู้ปกครองญาติพี่น้องเพิ่นก็ซื้อให้นักเรียนกินอุ้ยขายดีค่ะพี่น้อง ขายตอนเช้าๆหรือตอนกลางเว็นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันธรรมดาก็ขายได้คือกัน แต่ว่ามันจะบ่คือเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้อง หรือพี่น้องจะไปขายอยู่นำตลาดนัดก็แล้วแต่ข้าวโพดข้าวเหนียวเขาจะบ่นิยมให้ขึ้นรถนะ ขึ้นรถให้ผู้ค้าคนกลางไปขายน่ะก็จะราคาจะตกต่ำเพราะว่าข้าวโพดข้าวเหนียวมันฝักน้อย มันจะบ่คือข้าวโพดหวาน ถ้าข้าวโพดหวานมันจะฝักใหญ่ เบิ่งซาวบาทได้สามฝักนี่สองฝักสิก็อุ้ย เบิ่งแล้วมันก็รู้สึกว่าฝักมันใหญ่เนาะ แต่ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ฝักน้อยเราต้องขายเองนะพี่น้อง แต่รสชาติดีนะคะ คุ้มค่าเลยแหละ ในการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวของเราผู้ใดที่ทำไร่มันสำปะหลังได้รายได้ได้ได้รายได้หนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งเราสิเอาเงินไสมาใช้บัดนี้ เพราะว่าซุมื้อนี้เราใช้เงินเด้พี่น้อง ลูกหลานไปโรงเรียนเราจะเอาเงินไสมาใช้จ่ายเราก็ต้องปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว เพื่อที่จะนำเงินมาสู่ครอบครัวของเราเพราะว่าข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ย อายุของเพิ่นอยู่หกสิบวันเนาะก็สองเดือนก็ได้รับผลผลิตแล้วเราก็ปลูกต่อๆไปนะคะ พี่น้องคะนี่ล่ะเบิ่งในช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยทางเราก็ได้นำเสนอสำหรับการใส่ปุ๋ยวิธีการปลูกโน่นนี่นั่นบอกไว้หมดแล้วนะคะ พี่น้องคะระยะการปลูกของเราก็จะปลูกอยู่ แถวช่วงเอ่อร่องของเพิ่นน่ะแปดสิบเซนติเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าระยะที่ของหลุมน่ะเราต้องใส่จอบขุดเอาเพราะว่ามันจะได้กำหนดได้ว่าเราต้องการห่างหรือที่แบบใดข้าวโพดข้าวเหนียวเราบ่จำเป็นต้องปลูกหลายค่ะพี่น้องปลูกเมล็ดพันธุ์อยู่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ขายเก่งก็ปลูกได้หลายคือกัน แต่ว่าทางเราเนี่ยปลูกแค่เทื่อละสองงานแค่นั้นเองสองงานนี้ลงทุนบ่หลายเด้พี่น้อง ปุ๋ยครั้งละสี่กิโลใส่สองครั้งได้เก็บเกี่ยวนะคะ ฉีดสารกำจัดหนอนสองครั้งนะคะ พ่นสารกำจัดวัชพืชสองครั้งรอรับผลผลิตได้เลยค่ะพี่น้อง แต่ในช่วงนี้เราต้องใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้เมล็ดของเขาเนี่ยเต็มนะคะพี่น้องรสชาติก็จะดีนะคะ การปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวก็ขายง่ายอีกระดับหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนำเงินเข้าสู่ครอบครัวของเฮาค่ะพี่น้องคะ ในแปลงนี้เมื่อก่อนจิ๋วแจ๋วเพิ่นจะปลูกผักกระจ่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เก็บออกมาได้เลยนะคะ ระวังอย่าให้ต้นหัก นี่ค่ะ แอของข้าวโพดของเฮานะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเป็นข้าวโพดที่ดูแลง่ายค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นชอบโรคเดะ บ่มีว่าเพิ่นจะเป็นโรคแบบใบแห้ง ใบเปื่อย ใบเน่าแบบนี้บ่มีนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวบ่เคยเจอปัญหาแบบนั้น ผู้ใดที่เคยปลูก ผู้ใดที่ประสบปัญหาก็เม้นบอกใต้คลิปกันนำเพื่อที่พี่น้องของเราจะได้รับความรู้ในการทำคลิปนะคะพี่น้อง พี่น้องของเราบางท่านเพิ่นก็จะอาจมาหาความรู้อยู่ในใต้คลิปของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าทางทางเราเนี่ยจะบ่เคยพบประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคหมู่นั้น แต่ถ้าเป็นข้าวโพดหวานน่ะมีแน่นอนค่ะ ข้าวโพดหวานมักเป็นโรค เพราะว่าเพิ่นบ่ต้านทานความเป็นโรคได้ แต่ข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยเพิ่นจะต้านทานโรคได้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะสำหรับการทำไร่ข้าวโพดหวาน สำหรับผู้ที่จำบ่ได้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนให้ให้เบิ่งไหมตัวนี้นะคะ ไหมข้าวโพดลักษณะนี้ให้ใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นข้าวโพดฝักอ่อน พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็หักตัวนี้ออก หรือจะหักตัวนี้ก่อนใส่ปุ๋ยก็ได้คือกันค่ะพี่น้องนี่ ช่วงนี้เพิ่นกำลังจะได้กินธาตุสารอาหารนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ